สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นที่เจ็ดนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะฮะ วันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์เพาเดียวรุ่นสามนะครับตัวแท้ตัวเต็มครับผม อันนี้เราขายสภาพแบบตามรูปที่เห็นนี้นะฮะ ดีทำสีใหม่นะครับบางคนหลังเปลี่ยนใหม่ยางใหม่สีเส้นสายไฟเดินใหม่นะครับ สภาพเครื่องก็ใช้ได้ครับผม นะฮะ เกียร์ดีครับ เกียร์ดีนะฮะ เดี๋ยวเราเข้า slow แล้วมีหอนนิดหน่อยนะครับผมมีเสียงหอนนิดหน่อยต้องเข้า slow นะฮะถ้าเกียร์ปกติไม่มีปัญหาครับผมพวงมาลัยเบาไฮดรอลิกดีเช็คแล้วครับ นะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็น ไอ ดี โตปั๊มเฮดหัวฉีดเตี้ยนะครับผมพวงมาลัยโรเตอร์นะฮะเกียร์ เอฟ บี ครับ นี่ฮะหนึ่งศูนย์นี่ครับ นี่ครับเกียร์กลางแปดคูณสองนะฮะเกียร์ เอฟ บี ครับ นี่ฮะ วีโอแพ็กอยู่ข้างด้านบนนะครับผมไฮดรอลิกด้านล่างนะฮะ นี่ครับ หัวฉีดเตี้ยครับผมปั๊มเฮดนะครับผม แต่ไฟเดินใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ ก็จะมีตรงนี้คันหน้าจะมีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับผมคันหน้ามีรอยเชื่อมตรงด้านนี้นะครับหน่อยเดียวนะฮะไม่น่าเกลียด นะครับผม ตัวนี้เป็นคอช้างแล้วนะครับ ใหญ่แล้วนะฮะด้านหน้าจะเป็น ซี เอ็ม ที นะครับใบด้านหน้าจะเปลี่ยนใหม่เลยครับ ใบด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม หน้า ซี เอ็ม ที นะฮะ หางหลังจะเป็นหางทางลำลำนาลายนะฮะ จานใหญ่จานเต็มครับตัวรถนี่ไม่มีแตกมีร้าวตรงไหนนะครับผมพวงมาลัยเบาเลยครับไฮดรอลิกดี ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองทำคลิปการทำงานให้ชมสัก พักหนึ่งนะครับผมนะฮะ อ่าลองยกยกยกห่างให้ดูนะครับผม เดี๋ยวนะฮะก่อนทำงานนะครับผมเดี๋ยวทำงานแล้วลองดูนะฮะไฮดรอลิกจะดีไหมนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผมทะเบียนขาด ขาดเกินนะครับผมทะเบียนขาดครับปีสองห้าสี่ศูนย์นะฮะขาดหลายปีครับ ค่าใช้จ่ายการโอนนี่จะหลายหมื่นอยู่นะฮะค่าต้องการโอนนะครับผมแต่ถามว่าโอนได้ไหมโอนได้ครับ ก็เสียย้อนหลังเฉพาะย้อนหลังก็ตกสองหมื่นห้าพันนะฮะ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ย้อนหลังสองหมื่นห้าพันแล้วก็จะต้องเสียค่าโอนเพิ่มอีกต่างหากนะฮะ เฉพาะภาษีย้อนหลังนะครับผมพอดีไปเช็คที่ขนส่งมาแล้วนะครับ เราตั้งราคาขายไว้สามแสนสองหมื่นบาทนะครับคันนี้นะฮะ ทะเบียนยกเล่มนะฮะไม่โอนให้นะครับผมผู้ซื้อต้องโอนเองนะครับ สามแสนสองหมื่นบาทครับผม ส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับสำหรับคันนี้นะฮะระบบ พี ที โอ ทำงานได้ครับ เดี๋ยวให้ช่างป้อมลองถ่ายดูบ้างนะฮะ เดี๋ยวลองถ่ายรูระบบไฮดรอลิกบ้างนะฮะ นะครับไฮดรอลิกก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมปั๊มดีนะฮะ ปั๊มดีวอลแพ็กดีครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาคุยมาสอบถามกับทางเราได้เลยนะครับ เสียงเครื่องดุดันเลยฮะ เอ่อสำหรับข้อเสียของคันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมเวลาเข้า slow แล้วนะฮะจะมีเสียงหอนนะครับบอสบอส อย่างอื่นไม่มีอะไรครับปกติทุกอย่างนะฮะ เป็นรถที่เครื่องดีนะครับผม เครื่องดีสีสวยนะฮะ ยางดีครับ ท้ายดีนะฮะ ไฮดรอลิกใช้ได้เลยครับ สภาพแบบนี้ครับผม สามแสนสองหมื่น บาทครับ เป็นตัวแท้ตัวเต็มนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นสามเลยนะครับผมรุ่นสาม พอละพูดเยอะพอ เห็นไหมฮะเอาเลยขึ้นเร็วลงเร็วเลย เดี๋ยวให้ป้อมยกให้ดูฮะ เบิร์ดเลยนะครับผมปั๊มดีครับบอลแพ็กดีนะฮะคันนี้ แต่ตายไม่มีครับผม พวงอะไรเบาไหมเบาไหมพวงอะไร ฮะ เบาเลยนะ
ได้นิ้วควงเลย
เนี่ยนิ้วควงแล้วนะครับผม พวงอะไรเบาเลยครับเดี๋ยวให้ช่างป้อมนิ้วควงให้ดูฮะ
เนี่ยนิ้วควงแล้ว นิ่มมาก
ครับผมพวงอะไรใช้ได้นะครับ ครับก็สภาพรถนี่ตามรถตามที่แจ้งไปไว้นะครับผมปกติทุกอย่างนะฮะ ก็จะมีเวลาใช้สโลว์แล้วจะมีเสียงหอนนะครับ ถ้าเกียร์ปกติไม่เป็นไรนะครับผม เอกสารก็ภาษีราคาปีสี่สิบนะฮะ สี่ศูนย์ กิโลมีเรียบร้อยครับ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับสำหรับราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะฮะ ระบบ พี ที โอ ทำงานได้ปกตินะครับ ท่านใดต้องการตัดหญ้า หรือใช้ต่อพวกมือการเกษตร ถ้าใช้ พี ที โอ นี้ได้เลยครับผม เดี๋ยวนะฮะขึ้นเร็วลงเร็วครับหางไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ